สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมแปลง โกโก้นะครับของคุณ ดอกรักที่บึงสามัคคี แต่จริงๆแล้วพื้นที่อันเนี้ยเป็น ของ จังหวัดพิจิตรนะครับของอำเภอสามงาม แต่บ้านเขาอยู่ บึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร ดูฮะ ดูโกโก้นะครับเนี่ยครับ โอ้สวยไหมอันเนี้ย อันนี้เป็นทีมงานของอาจารย์สุทัศน์นะฮะมาจากที่โขทัยคีรีมาศเนี่ยครับอันนี้จะนัดวันตัดกันละ นะครับอันนี้ประมาณ3ลูกเกือบ2โลแหละนะครับเนี่ย อันนี้ไหนลองนับดูซิไอ้ลูกสุกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31ลูก31 32 33 34 34ลูกนะครับ มีบังอยู่ไหม ทางงนมีไหม34ลูกถ้า34ลูก2โล3ลูก2โลตกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ไม่ต่ำกว่า20โลนี่ต้นเดียวนะครับ เนี่ยดกอย่างนี้นะฮะคือโกโก้อันนี้ปี8เดือน เมื่อกี้คุณดอกรักบอกว่าปี8เดือน และไอ้ที่พอนั้นเสร็จแล้วมันออกดอกไอ้ที่เหลืองก็เหลืองไปไอ้ที่ นี่ครับอันนี้ลูกเล็กอันนี้ก็จะแก่ตามนะครับ คือเขาออกลูกทั้งปีแต่อันเนี้ยดูแล้วน้ำไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่จริงๆน้ำจะต้องดีกว่านี้คือมันน้ำต้องชุ่ม พอชุ่มแล้วเนี่ยดอกเขาจะออกตามข้อเนี่ยฮะกำลังเริ่ม พวกนี้เขาอยากออกดอกอย่างเดียวนะครับ คือถ้าน้ำชุ่มกว่านี้จะออกดอกกว่านี้นะ แต่อันเนี้ยน้ำคือตอนเนี้ยคุณดอกรัก เอามะละกอขายอยู่ที่สี่มุมเมืองกิโลละ10 บาทใช่ไหมเมื่อกี้เห็นบอกไปเพลินนี่ตรงนู้นไง นี่ตรงนี้ลืม
มันเยอะไง
<laughs> มันเยอะที่เขาเท่าไหร่เมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่
เดิน โล 10
39 ไร่
ไม่ใช่
39 ไร่3
39ไร่3งานเห็นไหมที่แต่ก็ตอนนี้เขาปลูกไป30แล้วนะ เขาปลูกไป30แล้วนะ30ไร่นะ3,000 ต้นไปแล้วตอนนี้ของคุณดอกรัก ก็คุณดอกรักก็มาอยู่ทางด้านโน้นฮะกำลัง วันนี้มาดูกัน เดี๋ยวดูทางด้านนี้อีก เห็นสีทับทิมไหม เห็นสีทับทิมยัง
เห็นแล้ว
มาดูตรงทางแถวไหนทางนี้ไม่ใช่เหรอ ทางนี้ มาดูกับผมสีทับทิมสวย คนเขาอยากโอ้โหต้นนี้กระดก ต้นนี้กำลังจะออกดอกฮะ นี่ครับต้นนี้กระดกโอ้โหและนี่ลูกยาว นะครับนี่ลูกยาวนะครับ
มันพันธุ์เดียวกันไหม
พันธุ์เดียวกันมีหลายสายพันธุ์
มันอยู่ที่ว่าการบำรุงการที่ว่าอาหาร
การบำรุงอะไรต่ออะไรแล้วทีนี้สีเนี่ยมันจะอันเนี้ยสีเขียวจะเยอะอันนี้เป็นพันธุ์ชุมพรแท้
อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันสมบูรณ์จริงๆเนี่ย
ใช่โอ้โห
สองครั้งอ่ะกี่เดือนกี่วันตัด
อ๋อคืออย่างนี้ครับ ถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยมันจะตัดทุกเดือน
เดือนละสอง อ๋อ
เดือนละ2 ครั้ง คือเราไม่ให้งอมเกิน ถ้างอมเกินมันงอมพองอมแล้วน้ำหนักจะลด อย่างเมื่อกี้กำลังจะตัดเลย
อืม
นะครับ เนี่ยเห็นไหมออกดอกไปอันนี้ออกใหม่เห็นไหม
จ้ะ
อันนี้ลูก อันนี้เดี๋ยวก็จะแก่แล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็ตามมา มันออกลูกทั้งปี นี่ ถ้าน้ำไม่พอมันจะสลัดอย่างนี้เห็นไหม
นานไปต้นมันก็จะสูงหรือว่าเราต้องแต่ง
มันก็จะสูง คือกิ่ง อันนี้มันเขาแต่งแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีหน้าอันไหนเลยแม่มันได้หมดอ่ะ
โห
มันไม่มีกิ่งแซมอ่ะมันออกตลอดทั้งปี
มันออกเรื่อยเนาะ
ไม่ต้องกลัวเลย โน่นอันนี้ลูกยาว ไหนไอ้สีทับทิมตรงไหน
ที่เจอตรงนี้ด้วย
ผมเดี๋ยวผมก็เจอแต่จำไม่ได้มันแปลงใหญ่เหมือนกันนี่ก็ดก
อ๋อฉันเห็นแล้วมันแดงๆใช่ไหม
ครับ
หน้านู่นแหละ
อันไหนอ่ะ
นู่นไปอีกหน่อยจะถึงแล้วนู่น
สีทับทิมโอ้ยลูกนี้ใหญ่อันนี้ลูกโอ้อันนี้ลูกไม่ต่ำกว่า 7-8 ขีดเนี่ย โอ้ยลูกนี้กิโลแน่เนี่ยเป็นกิโลเลยเนี่ย
แสดงว่ามันหนัก
ครับหนักฮะเนี่ยเห็นไหมดอกเขาออกตลอดเห็นไหม
กิโลกว่าก็น่ะ
เนี่ยกิโลกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังเลย แล้วกินเนื้อมันได้นะเหมือนไอ้น้อยนาแต่มันจะออกขม เนี่ยครับ คุณดอกรักมันมีไอ้อะไรนะ
นู่นแดงๆ
อะไรแกนในอ่ะ เขาแกนในของต้นนั้นมันมีไหม เขาเรียก
ต้นมันลำต้น
ต้นเหรอแก่น
แก่นมีแก่นไหม
ไม่มีแก่น
อ๋อไม่โอ้โหต้นนี้ดกเนาะ
แกนไม่มีนะต้น
เป็น
โอ้โหดกมาก
เป็น
โอ้โห
ไม้เนื้ออ่อน ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง
คุณดอกรักไอ้ต้นนี้เป็นร้อยไหมน่ะ
100 กว่าลูกครับ
ร้อยกับลูกปี8 เดือนเนี่ยนะ
ครับ
แม่มันอยู่ที่ต้นสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนาะ แล้วคุณดอกรักเอาปุ๋ยอะไรใส่
สูตร15ครับ
สูตรอ๋ออันนี้สูตร15แต่ถ้าปุ๋ยอินทรีย์ดีนะ
อินทรีย์ก็ดี
ปุ๋ยอินทรีย์อ่ะโอ้ยอันนี้
ขี้งัวขี้ควายอะไร
อันนี้มันทำไมถึงเพิ่งเริ่มออกแล้วดกด้วย ต้นนี้เคยตัดไปมั่งยัง
ยังครับยังเป็นรุ่นแรกเหมือนกัน
อ๋อ 2 ปีไอ้ปี8 เดือนเนาะ
ปี8 เดือน
เนี่ยครับเจ้าของ
แกเก็บไปมั่งแล้วยัง
ก
ยังครับยัง มันเพิ่งจะเริ่มสุกเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือปี8 เดือนเพิ่ง
เพิ่งเริ่มเห็นสุกประมาณนั้น
จะออก
เดี๋ยวได้ทับทิมอยู่ตรงไหนนะ
โดนอ่ะอาจารย์
อ๋อเจอแล้ว คุณดอกรักได้ทับทิมกี่ต้นเนี่ย
เห็นอยู่ 3-4 ต้นครับ
มีแค่นี้เองเหรอ
มาติดมาน้อย
อ๋อ รุ่นแรกๆนี่ทับทิมครับเนี่ยสีสวยมากเขาอยากได้สีนี้กัน เนี่ยครับอันนี้เริ่มแก่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยนะพอลูกไอ้ที่มันอ่อนแล้วก็ เป็นนางๆมันก็จะเป็นออกสีทับทิมหรือเขาเรียกว่าสีม่วงเนี่ย แต่บางคนก็บอกว่าสีแดงอะไรนะแล้วแต่เรา
เรา
อันนี้จะเริ่มแก่แล้ว
มีน้อยไร่เราดูแลให้ดีๆเถอะเนาะ
ใช่ คือเราคุยกันอยู่ที่2 ปีแต่อันนี้แค่ปี8 เดือนนะ2 ปีเนี่ยได้เดือนละไม่ต่ำกว่า1 ตัน
ปีหนึ่งนะ
เดือนเดียว
เดือนเดียว
100 ต้นนะเป็นไร่เดียวนะ
ฉันมี2 ไร่
2 ไร่ก็จะได้2 ปีขึ้นไปนะแต่ถ้า3 ปีนี้ เดือนละประมาณ2 ตันเป็นอย่างน้อย ถ้า2 ปีนี่จะได้เดือนละ1 ตัน
ไปเดี๋ยวฉันไปโลมันออกเลย
ไปโละเลย และใครอยากจะปลูกเลยตอนนี้มีต้นอยู่ที่บ้านผม3 ไร่ 300 ต้นผมแปรเพิ่งเอามาเมื่อวาน ก็จะเอาไปส่งให้เขาแหละแต่ถ้าพวกเราจะเอาผมส่งให้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเอาต้นใหม่ นะครับก็ ท่านผู้ชมฮะนี่นะปลูกมะม่วงด้วยนะเนี่ย นะครับมะละกอด้วยเห็นไหมปลูกหลากหลายแซมกันได้เลย แล้วปลูกระยะ 4x4 แล้วเอามะละกอมาขั้นกลางได้เห็นไหมฮะ เพราะว่ามะละกอนี่มันไม่ได้ยืนเหมือน ยืนต้นเหมือนเนี่ย โกโก้นี่ปลูกครั้งเดียวระยะโน้นนะคะ50 ปีถึง70 ปีมันถึงจะแก่ต้น พอแก่ต้นแล้วมันก็คุณภาพมันก็เสื่อมโทรมเราก็ต้องปลูกใหม่แต่มันก็ได้3อายุชั่วคนแหละ นะครับก็ แล้วใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดีที่สุดนะ ก็ เชิญชวนเกษตรกร พอมาเจอของจริงแล้วอย่าท้อ เพราะว่าอันนี้เรามีโควต้าให้ไม่ล้นตลาดเพราะเราเป็นบริษัทใครบริษัทมัน ไม่มีล้นตลาดแน่อ้าวอันนี้เขาแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ยให้กิ่งที่มันแซมๆนะครับเขาเอาออก แล้วก็เอาคุมไว้ตรงนี้ เพื่อคุมดินให้เนี่ยฮะ เนี่ยครับขนาดน้ำไม่ค่อยสมบูรณ์นะไม่มีเปียกเลย เนี่ยแห้งแกะเลย ยังดีขนาดนี้นะครับเนี่ย ครับดูนะฮะโกโก้เป็นพืชจาก ทางอเมริกาทางแอฟริกาแต่มาปลูกประเทศไทยเราสุดยอดเลย ลูกโตด้วยแล้วก็เนื้อหอม โอ้โหเดี๋ยวมาให้ชมตรงนี้ฮะ อันนี้กินลูกกิโลกว่าแน่นอนเลยนี่ครับ นี่ครับ เนี่ย โหอันนี้ไม่ต่ำกว่าโลครึ่งเนี่ยครับอย่างลูกเนี้ย เพราะเปลือกมันหนานะฮะเนี่ยไอ้ที่ออกดอกออกไป ที่สุกไปเนี่ยฮะ เขามีทั้งปี เนี่ยครับดูนะเนี่ยตามกิ่งเนี่ย อย่างเงี้ยตัดได้ละนี่ตัดได้ละออกเหลืองนี่ครับ อย่างเงี้ยเนี่ยครับตัดได้แล้วน้ำหนักจะดีฮะพวกเนี้ยอย่าให้มันงอมเกินถ้างอมเกินมันก็น้ำหนักจะลดลงมา เนี่ยครับแล้วเป็นไม้พุ่มไปแซมกับอะไรก็ได้ ต้นยางป่ากล้วย ปาล์มมะพร้าวลำไยมะม่วง ชมพู่ ลำได้หมดเลย กระทงกระท้อน ได้หมดเลย นะครับเขาเป็นไม้พุ่มไม่เชิงสูง นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะ ท่านผู้ชมอยากจะได้ติดต่อกับผมครับ ส่งเสริมทั่วประเทศนะครับดูต้นนี้อีกโอ้โหนี่ก็ โคตรดกไม่ใช่ดกธรรมดาละ เนี่ยครับอันนี้จะติดหมดเลย ถ้ามันจะสลัดก็สลัดตั้งแต่ตรงเล็กๆเนี่ยครับ มันจะสลัด แต่อันนี้ติดหมดละ นี่ครับไอ้ที่ออกไปเห็นไหมตามกิ่งตามก้าน เนี่ยไปถึงยอดเลยเห็นไหม เนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะโคนนะ ครับเบอร์ผมครับ 0643575968 อาจารย์สุทัศน์นะครับส่งเสริมทั่วประเทศ ก็ สอบถามติดต่อกันได้ไม่ต้องกลัวว่าจะมาหลอกขายต้น เพราะเรามีโรงงานเรามีบริษัทที่แน่นอน ซื้อจริงเพราะ โกโก้เป็นผลไม้ระดับโลก คนทั้งโลกกินช็อกโกแลตครับ กินไอศครีมครับ กินขนมกรอบแกรบครับ เอาโกโก้ไปปั่นเป็นช็อกโกแลต และไปราด ในขนม เครื่องดื่มไมโลโอวัลติน ฟอร์โมส พวกนี้ครับ เมจงมิจินี่ใช้โกโก้นะครับ ที่ทำแล้วก็ไปทำเครื่องสำอาง ลิปสติก ทาเล็บทาปากแป้งพัด โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเอาโกโก้ไปทำแป้งพัดนี่ราคาเป็นพันนะครับ ก็ฝากไว้เบอร์ผมนะสอบถามได้ 0643575968 ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ